Cruella de Vil, Cruella de Vil.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนังครอบจักรวาล และนี่คือรายการ The Resume รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติที่มาที่ไปของตัวละคร ความสามารถ และวีรกรรมของพวกเขา และ The Resume ในวันนี้พบกับวายร้ายตลอดกาลแห่งจักรวาล Disney ที่รักเสื้อผ้าขนสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ ชื่อนั้นคือ
I'm Cruella.
Cruella de Vil เอสเทลล่าคือสาวน้อยผมสองสี ครึ่งหนึ่งขาว ครึ่งหนึ่งดำ ที่มักถูกบูลลี่จากเพื่อนๆเสมอ เธอมีเพื่อนสนิทสมัยวัยเด็กชื่อว่า แอนนิต้า แรดคลิฟ ที่เป็นเพียงคนเดียวที่ชื่นชมในความกล้าบ้าบินของเอสเตลล่า แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว เอสเตลล่าก็ยังโดนแกล้งจนต้องออกจากโรงเรียนไป และได้เห็นแม่ของตนเองประสบอุบัติเหตุตกหน้าผาตายไปต่อหน้าต่อตา เธอจึงโทษตัวเองมาตลอด เพราะคิดว่าเธอคือต้นตอของอุบัติเหตุนั้น เอสเตลล่าได้ระหกระเหินมาเจอกับสองเด็กหนุ่มแจสเปอร์กับฮอเรส ทั้งสามเริ่มอาชีพนักต้มตุ๋นตั้งแต่เด็กยันโต จนเอสเตลล่ารู้ว่าเธออยากเดินตามความฝันในการเป็นดีไซเนอร์ระดับท็อป นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เอสเตลล่ารู้ความจริงบางอย่าง และเปลี่ยนเธอให้เป็น Cruella หมายถึงชื่อนะครับ ไม่ได้เป็นครูสอนหนังสือนะฮะ
ความจริงก็คือความจริง
โดยคำว่า Cruella de Vil มันเป็นการเล่นคำมาจากคำว่า Cruella ที่แปลว่าโหดร้าย และ de Vil ในภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าตัวร้าย ถ้ารวมคำกันก็จะแปลได้ว่าตัวร้ายผู้โหดร้าย ได้ยินถึงกับขนลุกเลยนะครับแหม Cruella ปรากฏตัวครั้งแรกในวรรณกรรมเยาวชนเรื่อง The Hundred and One Dalmatians ของโดดี้สมิธในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ก่อนที่ Walt Disney จะซื้อลิขสิทธิ์มาสร้างเป็นแอนิเมชันขนาดยาว ภายใต้ชื่อ one hundred and one Dalmatians ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ได้ทำให้ Cruella เป็นวายร้ายที่ทรงอิทธิพลตลอดกาล ดังจนได้ไปอยู่ในภาคต่อกับ one hundred one Dalmatians two Patch London Adventure ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้มีการสร้างตัวละคร Cruella แบบคนแสดงในหนังฟอร์มยักษ์ของ Disney ครั้งแรกกับเรื่อง one hundred one Dalmatians ผู้ที่มารับบท Cruella ก็คือเกลนโคลสนั่นเอง ด้วยการแสดงของเธอทำให้ตัวละคร Cruella เป็นที่รู้จักไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งของตัวละครนี้ในหนังภาคต่อ one hundred two Dalmatians ดังจนเป็นตัวละครหลักในแอนิเมชันซีรีส์เรื่อง หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatians The Series ที่เอาตรงๆตัวละครอื่นในเรื่องแทบไม่มีบทบาทแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญในซีรีส์ชุด Once Upon a Time ที่นำแสดงโดย Victoria Smurfit และกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้กับภาพยนตร์เรื่อง Cruella ที่นำแสดงโดยแฟนผมเองครับ Emma Stone ซึ่งในส่วนแรกของหนังคือประวัติที่ผมได้เล่าไปตอนต้นนั่นเอง ถือเป็นหนัง live action วายร้ายเรื่องที่สองต่อจาก Maleficent ที่จะพาผู้ชมไปเห็นอดีตอันแสนโหดร้าย และอีกมุมหนึ่งของตัวละครที่ชื่อว่า Cruella สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ที่ Disney Plus Hotstar วีรกรรมหลักๆของวายร้ายนาม Cruella คือการที่มักจะตระเวนหาสัตว์เพื่อมาทำเสื้อคลุมหรือเสื้อเฟอร์ของเธอ เธอสามารถทำทุกวิถีทางยกตัวอย่างเช่น ในตอนที่เธอขอดีลกับแอนนิต้าเพื่อนของเธอว่าจะขอซื้อลูกหมาทั้งหมดไปทำเสื้อเฟอร์ลายจุด แต่แอนนิต้าไม่ยอมขาย ทำให้ Cruella ไปจ้างแจสเปอร์กับฮอเรส ในการไปขโมยลูกหมาและถลกหนังลูกหมาทั้งหมด เก้าสิบเก้า ตัว
Jasper, you idiot! How dare you call here?
But we don't want no more of this here. We want our boodle.
We'll, we'll settle for half.
Not one shilling till the job's done.
ความสามารถหลักๆของ Cruella เธอเป็นดีไซเนอร์ที่มีหัวคิดอันล้ำสมัย เธอสามารถตัดชุดต่างๆให้ล้ำอนาคตได้อย่างเนียบ และความจริงแล้ว เธอเป็นคนที่ฉลาดมาก เป็นนักวางแผนที่ดี เจ้าเล่ห์เพทุบาย การที่เธอมีผมสองสี เหมือนเป็นสิ่งที่ยืนยันตัวตนของเธอว่า เธอเป็นคนที่ไม่มีตรงกลาง เธอมีทั้งด้านดีและด้านร้ายอยู่ในตัว ดีก็ดีใจหาย แต่อย่าให้แม่ร้ายก็ร้ายใจเสียนะจ๊ะ Cruella มักจะตามล่าสัตว์ต่างๆ เพื่อมาทำเสื้อขนเฟอร์ของเธอ มันเป็นงานอดิเรกที่ค่อนข้างวิปริตไปสักนิดนึง มันก็ไม่นิดนะ เพราะแทนที่เธอจะซื้อสำเร็จจากร้านเสื้อผ้า เธอดันต้องการทำเอง แต่ขอบอกไว้ก่อน เธอไม่ได้คลั่งขนสัตว์มาตั้งแต่แรก เพราะเธอได้แต่งงานกับชายที่มีอาชีพขายขนสัตว์ และของขวัญจากชายคนนั้นคือเสื้อขนมิง ที่ทำให้ Cruella ชอบเอามากๆ การบ้าเสื้อขนเฟอร์ของเธอทำให้เธอเป็นวายร้ายจาก Disney ที่มีคนเกลียดมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งที่เธอเป็นแค่คนธรรมดา แต่เธอทำร้ายคนดูได้มากกว่าตัวละครที่มีพลังพิเศษซะอีก เพราะการที่ถลกหนังสุนัข คนรักสัตว์มองว่าสุนัขคือสมาชิกในครอบครัว การทำอย่างนั้นมันช่างน่ารังเกียจ และเธอยังมีอิทธิพลในการส่งผลให้มีการรณรงค์ไม่ให้ใช้เฟอร์แท้ในยุคนั้นอีกด้วย สมแล้วจริงๆที่โรเจอร์ถึงกับแต่งเพลงนี้ให้
Cruella de Vil, Cruella de Vil. If she doesn't scare you, no evil thing will.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรซูเม่วายร้ายผู้ชั่วร้ายอันดับหนึ่งแห่งจักรวาล Disney อย่างคุณแม่ Cruella ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และเรซูเม่คนต่อไปจะเป็นตัวละครใดฝากติดตามด้วยนะครับ และพวกเราหนังครอบจักรวาลขอตัวโคจรไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ